ได้ยินคนว่าถ้าบรรลุอรหันต์ไม่บวชจะตุย ใช่ไหมครับการบวช เป็นพ่อขาวถือว่าบวชใช่ไหมครับใช่ ถ้าละจากการครองเรือนมาอยู่ที่วัด นะถือว่าเป็นการละจากการครองเรือนทั้งหมด นะเราไม่ได้ไปทำงานหาเงินทางโลกใช่ไหมเราไม่ได้ไปดิ้นรนเพื่อ จะไปเอาตังมากินข้าวมาจ่ายค่านั่นค่านี่อย่างเงี้ยนะ ทุกอย่างมันก็มาอยู่ที่วัดก็คือละจากการครองเรือนแล้ว ไม่เกี่ยวนะ พระก็สามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้แม่ชีก็สามารถเป็นผู้บรรลุอรหันต์ได้ อย่างผู้ปฏิบัติธรรมในวัดทุกคนเนี่ยสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ นะอย่างฆราวาสโซนป่ายางเนี่ยนะบรรลุเป็นอรหันต์ได้โดยที่ไม่ต้องบวช นะไม่ต้องตุยหรอกเพราะว่าละจากการครองเรือนมาแล้ว นะอยู่ในเพศของฆราวาส ได้เลยนะนะโดยที่ระดับจิตเป็นพระอรหันต์ รอดูอยู่เนี่ย <laughs> นะจะมีใคร บรรลุก่อนเนี้ยนะบรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนเนี่ยนะ ศรัทธาก็จะมากุฏิก็จะ แข่งกับทางพระอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนี้เลย ขอบรรลุถึงเถอะเดี๋ยวลาภสักการะมาเอง นะไม่ต้องอะไรเลย บรรลุแล้วเนี่ยบุญบารมีมาเองเดี๋ยวเขาศรัทธาคนที่ศรัทธาเขาจะมาเอง ยิ่งคารวะบรรลุอรหันต์เนี่ยอาจจะน่ายกย่องมากๆก็ได้เพราะมันยากกว่าพระ แต่อยู่ที่นี่ไม่ยากหรอก <laughs> แต่หลวงตามหาบัวท่านบอกว่าคารวะท่านหนึ่งเป็นอรหันต์ ไม่รู้อ่ะก็เพราะข่าววันชาติที่มีนั่นแหละนะ ลูกศิษย์หลวงพ่อประสิทธิ์นะ หลวงพ่อประสิทธิ์รับรองนะครับนะหลวงพ่อประสิทธิ์ท่านมาสอนเอง สอนเองที่วัดนะสอนเองที่วัดเลย วัด ป่าห้วยส้มสุกนะ ตอนกลางคืนเมื่อก่อนนะสองสามทุ่มอย่างเงี้ยนะหลวงพ่อประสิทธิ์จะออกจากวัดป่าหมู่ใหม่มาที่ นะวัด วัดป่าห้วยส้มสุกนะที่อำเภอแม่ริมนะออกจากแม่แตงมาแม่ริมเลยท่านมาเกือบทุกวันทุกวันเลย ก็มามาสอนพ่อขาวเนี่ยแหละมาให้กำลังใจเนี่ยเลยนะ